สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเปิดคลื่นคุยข่าวแนวนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองรวมไปถึงนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลนะครับที่พยายามผลักดันอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ประเทศไทยนะครับได้มี จี ดี พี รวมไปถึงนะครับตัวเลขในประเทศไทยเนี่ยขยับดีขึ้นโดยตามลำดับด้วยนั่นเอง โดยทางด้านของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนางสาวพินภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับภายหลังการนำทีมของคณะผู้แทนนะครับสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและสถาบันยานยนต์นะครับเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงที่ผ่านมากระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการพบปะหารือกับนักลงทุนสาขาอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการสนับสนุนความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมณนครเซี่ยงไฮ้มณฑลเจียงซูและมณฑลหูหนานนะครับในการเสริมสร้างความเข้าใจและเชื่อมั่นและแสดงความพร้อมนะครับของประเทศไทยให้กับนักลงทุนจีนที่จะเข้ามาลงทุนด้านอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศไทยเพื่อให้เกิดความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงนะครับกลไกการดำเนินงานระหว่างไทยและจีนได้อย่างมั่นคงต่อไป โดยในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการพบปะหารือกับนักธุรกิจนะครับสาขาอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์นะครับของสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การดำเนินโครงการการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับสู่อุตสาหกรรมที่มุ่งสู่ระบบการขนส่งและเคลื่อนย้ายอัจฉริยะระบบขับขี่อัตโนมัติยานยนต์สมัยใหม่ระบบรางชิ้นส่วนอากาศยานชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์สำหรับผู้สูงอายุสนับสนุนนะครับโดยกองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้างโดยได้มีการหารือและเยี่ยมชมนะครับสามหน่วยงานหลักซึ่งจะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ เอส เอ ไอ ซี Motor นะครับสำนักงานใหญ่เซี่ยงไฮ้บริษัทยานยนต์รายใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นของจีนและบริษัทรถไฟฟ้านะครับรายแรกๆนะครับที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านการร่วมทุนนะครับของในเครือ ซี พี จำหน่ายนะครับรถยนต์นะครับ เอ็ม จี โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการกล่าวขอบคุณบริษัทนะครับที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยพร้อมทั้งนะครับนำเสนอนะครับนโยบายทางด้านของ อี วี สามจุดห้า ของรัฐบาลนะครับในการสนับสนุนการผลิตและจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าและได้มีการเน้นย้ำนะครับขอให้บริษัทเห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรร่วมกันเพื่อให้เกิดนะครับความยั่งยืนและความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่อีกด้วย นอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของบริษัท United Auto Battery นะครับเป็นบริษัทแบตเตอรี่เทคโนโลยีใหม่เพื่อที่จะเป็นฐานการผลิตและบริหารจัดการด้านแบตเตอรี่อย่างยั่งยืนเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือในการส่งเสริมห่วงโซ่นะครับอุปทานของอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์พลังงานใหม่ในจีนโดยใช้นะครับการผลิตเครื่องจักรกลนะครับอัจฉริยะเป็นหลักร่วมกับในส่วนของการตรวจสอบนะครับมาตรฐานโดยเจ้าหน้าที่และมีการขยายการผลิตและการวิจัยในสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาทั้งนี้นะครับคณะก็ได้มีการเยี่ยมชมนะครับการผลิตแบตเตอรี่ระบบเซลล์ในขั้นตอนหลักนะครับและการทดสอบนะครับมาตรฐานและในส่วนที่สามนะครับบริษัท เอส วาย Energy Technology บริษัทพัฒนาจากหน่วยผลิตแบตเตอรี่และวัสดุสำหรับการเก็บพลังงานของบริษัท Great Wall Motor หรือว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับปัจจุบันนะครับได้มีการร่วมทุนนะครับกับบริษัทของไทยอีกด้วยและรวมไปถึงนะครับอยู่ระหว่างการขอรับการส่งเสริมการลงทุนโดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อให้เกิดการจ้างงานฝึกอบรมบุคลากรถ่ายทอดเทคโนโลยีตลอดจนนะครับสร้างห่วงโซ่อุปทานแบบครบวงจรไปจนถึงนะครับการจัดการหลักนะครับสิ้นสุดอายุการใช้งานรวมถึงนะครับการได้มีการลงทุนนะครับ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยอีกด้วย ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังการเดินทางเยือนในมณฑลยูนนานในครั้งนี้นะครับในฐานะแขกของมณฑลโดยมีนายเหมาเหวยหมิงผู้ว่าการมณฑลหูหนานนะครับให้การต้อนรับร่วมกับคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศมณฑลหูหนานและกรมพาณิชย์หูหนานโดยผู้ว่าการมณฑลนะครับได้มีการนำเสนอศักยภาพของมณฑลหูหนานนะครับที่เป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักของประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นยานยนต์สมัยใหม่รถไฟอากาศยานดิจิทัลเทคโนโลยีสารสนเทศหุ่นยนต์เครื่องจักรอัตโนมัติและอุตสาหกรรมการเกษตรนอกจากนี้นะครับมีความสมบูรณ์นะครับทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะโลหะและก็อะโลหะการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพรวมไปถึงมีความพร้อมด้านสถานศึกษานะครับเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมโดยเห็นว่าไทยนะครับและหูหนานนะครับมีศักยภาพในการเกื้อกูลได้หลากหลายสาขาอุตสาหกรรมอีกด้วย ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองก็ได้แสดงการขอบคุณนะครับรัฐบาลจีนที่สนับสนุนการเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมในประเทศไทยเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งนะครับแลกเปลี่ยนนโยบายการสนับสนุนและพัฒนานะครับในสาขาอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยผ่านมาตรการเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อมของภาครัฐนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายนะครับเห็นพ้องในการพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวรวมทั้งนะครับความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานแสดงสินค้าหูหนาน Equipment and Manufacturing ครั้งที่สามเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมของมณฑลหูหนานให้กับผู้ประกอบการไทยและสร้างเครือข่ายภาคการผลิตระหว่างกันอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังในส่วนของระบบเกี่ยวกับ อี วี หรือว่าหุ่นยนต์หรือว่าพลังงานสะอาดปัจจุบันนะครับหลายๆคนเองเนี่ยหรือว่าหลายๆบริษัททั่วโลกครับก็ให้ความสำคัญกันเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการไม่ทำลายโลกหรือว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้อุณหภูมิของโลกเราเนี่ยไม่ร้อนไปมากกว่านี้หรือว่ามีการชะลอนะครับในเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับคุณผู้ฟังก็ช่วยกันรักษานะครับสภาพแวดล้อมช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและรวมไปถึงนะครับช่วยกันเก็บขยะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการรักโลกด้วยกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของนางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดถึงนะครับว่ากรณีที่มีการแชร์ข้อมูลในเรื่องของการเปิดรับสมัครนะครับงานฝีมือและงานแพ็คของผ่านช่องทางออนไลน์นั้นนะครับจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับหนึ่งในภารกิจหลักของทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับไปยังกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานซึ่งพบว่านะครับข้อมูลดังกล่าวนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับคุณผู้ฟังโดยภาพประกาศนะครับเชิญชวนรับสมัครงานดังกล่าวเนี่ยได้มีการแอบอ้างนะครับใช้ตราสัญลักษณ์และชื่อนะครับของกรมการจัดหางานโดยไม่ได้รับอนุญาตและประกาศดังกล่าวนะครับไม่ได้มาจากส่วนราชการของกรมการจัดหางานทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคอีกด้วย ทั้งนี้นะครับท่านรองโฆษกเองครับก็กล่าวต่อนะครับว่านายประเสริฐจันทร์รวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับเรื่องความตระหนักรู้นะครับเท่าทันต่อข่าวปลอมนะครับที่ถูกแพร่กระจายนะครับบนสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งหากนะครับว่าขาดการรับรู้ที่เท่าทันนะครับส่งต่อข้อมูลข่าวปลอมจะทำให้เกิดการหลงเชื่อส่งผลกระทบนะครับต่อประชาชนนะครับในสังคมในวงกว้างดังนั้นนะครับจึงควรที่จะมีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนนะครับก่อนที่จะกดเข้าไปลิงก์นะครับคุณผู้ฟังรัฐบาลนะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าส่งต่อหรือว่าแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จดังกล่าวนะครับในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอีกทั้งนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนและก็ความเข้าใจผิดนะครับขยายเป็นวงกว้างเพิ่มมากยิ่งขึ้นทั้งนี้นะครับเมื่อประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆมาหากมีความสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจข้อมูลเหล่านั้นขอให้นะครับมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและความถูกต้องนะครับจากหน่วยงานเจ้าของเรื่องหรือว่าหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการเผยแพร่หรือหยุดการแชร์ข้อมูลนะครับออกไปให้บุคคลอื่นเพราะว่าหากแชร์ข้อมูลนะครับที่ไม่เป็นความจริงหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็จะก่อให้เกิดนะครับความสับสนและอาจจะนำไปสู่นะครับการหลอกลวงสร้างความเสียหายแก่ประชาชนได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณผู้ฟังทางนี้นะครับประชาชนท่านใดนะครับที่พบเจอนะครับข่าวปลอมเว็บไซต์นะครับผิดกฎหมายหรือว่าหลอกลวงนะครับการลงทุนออนไลน์สามารถแจ้งเบาะแสนะครับที่ทางสายด่วนเบอร์หนึ่ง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 ได้ทั้งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับคุณผู้ฟัง อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าอย่าเพิ่งไปกดอะไรต่างๆนะครับที่เป็นลิงก์แปลกๆหรือว่าลิงก์ชวนให้เชื่อนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมสอบถามข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลก่อนที่จะกดลิงก์เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองแล้วก็ความปลอดภัยต่อทรัพย์สินนะครับที่อาจจะเสียไปนะครับคุณผู้ฟัง มาทางด้านของสุขภาพบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมควบคุมโรคครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการร่วมมือกับกรมปศุสัตว์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตรียมความพร้อมนะครับในการรับมือโรคไข้หวัดนกและโรคแอนแทรกจากต่างประเทศตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวครับคุณผู้ฟัง โดยกรมควบคุมโรคครับประชุมหารือกับกรมปศุสัตว์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์โรคไข้หวัดนกและโรคแอนแทรกทั้งในสัตว์และคนนะครับรวมไปถึงสัตว์ป่ารวมทั้งนะครับประเมินความเสี่ยงนะครับแล้วก็ในส่วนของการหาแนวทางในการเฝ้าระวังป้องกันนะครับควบคุมโรคดังกล่าวนะครับที่จะไม่ให้เกิดหรือว่าอุบัติซ้ำอีกตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวเนื่องจากนะครับมีรายงานจากศูนย์ป้องกันควบคุมโรคสหรัฐอเมริการายงานพบผู้ป่วยนะครับติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนกนะครับ เอช ไฟว์ เอ็น วัน รายใหม่และการรายงานนะครับพบผู้ป่วยนะครับโรคแอนแทรกนะครับในประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย ทางด้านของนายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวนะครับว่าสถานการณ์ของไข้หวัดนกนะครับในต่างประเทศนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พบผู้ติดเชื้อนะครับไข้หวัดนกนะครับจากโคนมในสหรัฐอเมริกานะครับจำนวน เก้า รายในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาข้อมูลจากศูนย์ป้องกันควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาพบว่าทั้งสามรายนะครับทำงานอยู่ในฟาร์มโคนมมีอาการตาแดงและเยื่อบุตาอักเสบได้รับยาต้านไวรัสและยากักตัวที่บ้านในจำนวนนี้นะครับหายจากอาการป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับสองรายและรายที่สามนะครับอยู่ระหว่างการแยกกักตัวที่บ้านและอาการดีขึ้นแล้วนั่นเองนอกจากนี้นะครับทางด้านของทางกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาเองก็มีการเปิดเผยนะครับว่าพบเชื้อไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะครับในอัลบากาซึ่งเป็นอูฐชนิดหนึ่งนะครับที่ฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับในรัฐไอดาโฮหลังจากนะครับที่มีสัตว์ปีกนะครับที่ติดเชื้อในฟาร์มนะครับดังกล่าวเนี่ยได้มีการถูกกำจัดนะครับไปแล้วก่อนหน้านี้ศูนย์ป้องกันควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ฟังยังคงติดตามสถานการณ์ในโรคอย่างใกล้ชิดสำหรับในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดของประเทศไทยครับคุณผู้ฟังก็มีรายงานนะครับพบโรคไข้หวัดนกในคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศกัมพูชาห้ารายเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายนะครับและประเทศเวียดนามนะครับหนึ่งรายและก็เสียชีวิตนะครับหนึ่งรายเช่นเดียวกันส่วนสถานการณ์ไข้หวัดนกในประเทศไทยนะครับข้อมูลนะครับจากระบบเฝ้าระวังกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคยังไม่พบผู้ป่วยยืนยันนะครับโรคไข้หวัดนกนับตั้งแต่พบผู้ป่วยไข้หวัดนกรายล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางด้านของกรมควบคุมโรคครับคุณผู้ฟังก็มีมาตรการขอความร่วมมือนะครับกับในส่วนของเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมโรคนะครับในคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติดตามนะครับและประเมินความเสี่ยงนะครับของสถานการณ์โรคทั้งในคนและสัตว์นะครับอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงนะครับเตรียมความพร้อมนะครับหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อนะครับทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอในการดำเนินการนะครับสอบสวนและควบคุมโรคนะครับร่วมกับในส่วนกรมปศุสัตว์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการแจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะครับในการเฝ้าระวังผู้ป่วยนะครับทั้งในโรงพยาบาลและก็ชุมชนโดยเฉพาะจังหวัดนะครับที่มีช่องทางเข้าออกติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอาจจะพบการระบาดขึ้นมาได้ แล้วก็สื่อสารนะครับความเสี่ยงนะครับและรวมไปถึงนะครับการเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการป้องกันไข้หวัดนกในพื้นที่อีกด้วย สำหรับในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับในการป้องกันควบคุมโรคนะครับในสัตว์และก็สัตว์ป่าครับคุณผู้ฟังทางกรมปศุสัตว์และก็กรมอุทยานก็ได้มีการสุ่มตรวจนะครับหาเชื้อไข้หวัดนกในสัตว์ปีกและนกป่านะครับอย่างต่อเนื่องและมีมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการประกาศชะลอการนำเข้าสัตว์นะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นประเทศนะครับต้นทางในการระบาดในด่านกักกันสัตว์ระหว่างประเทศนะครับบูรณาการร่วมกันกับด่านศุลกากรสุ่มตรวจนะครับการนำเข้าและผลิตภัณฑ์จากสัตว์ออกประกาศนะครับแจ้งเตือนนะครับปศุสัตว์ทั่วประเทศให้เฝ้าระวังนะครับการเกิดโรคในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันโรคไข้หวัดนกและโรคแอนแทรกประชาสัมพันธ์นะครับแนะนำเกษตรกรและพี่น้องประชาชนให้มีการจัดระบบป้องกันนะครับก่อนที่จะเข้าฟาร์มและหลีกเลี่ยงนะครับการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดนะครับในบริเวณเดียวกันด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการให้ความเข้มแข็งนะครับในการเฝ้าระวังโรคนะครับทั้งในคนและสัตว์โดยเฉพาะนะครับช่องทางเข้าออกนะครับที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านหากพบผู้ป่วยนะครับที่มีอาการแทรกซ้อนนะครับคุณผู้ฟังก็ควรรีบจะปรึกษาแพทย์โดยทันทีนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและก็ความปลอดภัยต่อตัวท่านเองด้วยนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสารคดีพิเศษสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระขวัญคู่พระบารมีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประสบกนิกรชาวไทย น้ำพระราชฤทัยของทั้งสองพระองค์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ความห่วงใย ความเมตตา ประดุจน้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้ชุ่มชื้น คลายทุกข์เข็ญ สร้างความร่มเย็นไปทั่วราชอาณาจักรเสมอมาอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระคู่บุญบารมีทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามและเรียบง่ายที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหนักแน่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญซึ่งพระราชกรณียกิจด้านการกีฬาได้สะท้อนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อันแสดงให้เห็นถึงพระราชประสงค์ในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมการกีฬาให้แก่เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนากีฬาของเยาวชนบุคคลและประเทศชาติสู่ความเป็นสากล จากความสนพระราชฤทัยในกีฬาหลากหลายประเภทของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนำมาซึ่งการฝึกฝนและฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่นเป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในกีฬาประเภทท้าทายและการใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวอย่างกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทรงร่วมการแข่งขันคู่เปิดสนามกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งกีฬานี้ได้รับความนิยมในแถบประเทศที่มีความหนาวเย็นและมีน้ำแข็งตามธรรมชาติดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยได้สัมผัสและให้นักกีฬามีความชำนาญเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากลทัดเทียมนานาประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ซึ่งเป็นลานกีฬาน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยในปีที่ผ่านมา ส่วนกีฬาเรือใบเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในพระสติปัญญาและความชำนาญในการบังคับเรือใบ โดยทรงร่วมแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพริกัตตาครั้งที่สามสิบห้าณหาดกะตะจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียในเวลานี้ไม่เพียงเท่านั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงร่วมแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขณะทำการแข่งขันเรือใบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำลังพระราชฤทัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันทั้งสองครั้งส่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างต่อเนื่องถือเป็นที่ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในกีฬาเรือใบโดยสมบูรณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตระหนักถึงพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมการพัฒนากีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งยวดด้วยทั้งสองพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะทรงพัฒนาทักษะความรู้ร่างกายและประสบการณ์ของนักกีฬาไทยทุกประเภทให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ภาคภูมิใจ นำมาซึ่งเกียรติภูมิของประเทศ ดังจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ของสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตร หนึ่งในพระราชปณิธานแห่งความสำเร็จในการส่งเสริมด้านการกีฬา และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ ที่เพียบพร้อมไปด้วยทางจักรยานรอบบึงสีไฟ สนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็ก และสนามปั๊มแทร็ก เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ฝึกฝนทักษะทางกีฬา ทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬา sport city ได้ในอนาคต สมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อ สนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข อันมีความหมายว่า สนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้ใจสำราญ เป็นมงคลและสุขสบาย เหนือสิ่งอื่นใด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นต้นแบบและขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีแรงผลักดัน มุ่งสู่เป้าหมายอย่างมุ่งมั่น ด้วยพระราชจริยวัตรอันเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ ได้สถิตตราตรึงในหัวใจของปวงประสบกนิกรชาวไทย ถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬา และทรงสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของกีฬา เป็นสิ่งสำคัญที่จะกล่อมเกลาให้เยาวชนมีจิตใจอดทน กล้าหาญ รู้แพ้รู้ชนะ ปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรง เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพ ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายที่ดี ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเป็นการจุดประกายให้ปวงชนชาวไทยได้หันมาให้ความสนใจในกีฬามากยิ่งขึ้น เป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ระบบการกีฬาของประเทศไทยเติบโตขึ้น งอกงามยิ่งขึ้น ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอย่างสมภาคภูมิ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ